สเก็ตน้ำแข็ง สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย พาเบิ่งปราสาทพี่น้องเอ้ย ปราสาทหิมะครับผม นี่ครับผม โอ้ เจ้าพากันมาเล่นปราสาทกันพี่น้อง นิดหน่อย นี่ครับผม เข้าไปลอดไปได้ก็ได้ครับผม ปราสาทหิมะนี่พี่น้อง สวยงามครับพี่น้อง นี่ก็จะลอดไปก็ได้ครับ นี่ลอดไป ครับ พาลอดไปพี่น้อง โอ้ย เย็นด้วยพี่น้องนี่ เฮ้ย โอ้ นี่ครับผม ลอดมาได้แล้วครับ อุโมงค์ลอดเข้ามา นี่ครับ เจ้าลอดไปพี่น้อง นี่ครับผม อุ้ย นี่ครับพี่น้องครับ เราก็เรียกกัน ปราสาทกัน นี่ครับ โอ้โห นี่ครับผม เป็นบันไดลงไป
Ska vi köpa någon?
นี่ครับผมพี่น้อง โอ้ พากันเป็นห่วงแต่เย็นครับนี่ หิมะน้อยๆ ก็มีครับผม นี่ครับผม
Lekparken.
จากมาเห็น
Vad går ut den här dörren?
นี่ครับผม นิดหน่อยก็ม่วนแล้วครับเนาะ ฟังปราสาทหิมะ นี่ลอดออกไปอีกแล้วครับผม นี่ครับ ไปแล้วครับ ผมก็จะตามไปนะครับ อุ๊บ โอ้ย โอ้ ผ่านมาแล้ว
Vad vill ni göra nu då?
พี่น้อง โอ้ คนหลายพี่น้องเอ้ย
Här kan man ju köpa mat.
เพียบเลยครับ นี่ครับผม เด็กน้อยก็มาเล่นมาหยังกันพี่น้อง พากันลูกเต้ามาครับผม พาลูกพาหลานมาเล่นกันครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ ทางนี้ก็มีนะครับ นี่ก็จะเป็นหม่องเล่นกันครับพี่น้อง ก็จะว่าเป็นปราสาทกันนะครับ โอ้ เด็กน้อยก็มีเด้อพี่น้องนะ ใส่หมวกกันน็อกกันมือนะครับผม ข้างล่างนี้ก็จะเป็นแม่น้ำหมดเลยครับ ช่วงหน้าร้อน อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำหมดครับ แต่โอ้ มาเลยฮะ เฮ้ย เฮ้ย สั่น โอ้ ครับ มาเลยนะฮะ นี่เขาจะย่างมาเล่นกันเป็นสถานที่ นี่ครับปราสาทผมหมุนเขาเมื่อกี้ สถานที่มาพาเต่ามาเล่นกันครับผม นี่ก็จะเป็น นี่ผมเข้ามาย่างกันมากินกันนะครับ ย่างมันแตกครับผม โอ้นี่พี่น้อง นี่ครับตรงนี้เป็นที่ ย่างนะครับ นี่ครับผมเป็นสถานที่ย่างกันครับผม ครับผมนี่ ครับผม นี่จะเป็นนี่ครับ ลมเริ่มมาได้พี่น้องเออ ลมมาเยอะนะครับ ครับลม <laughs> อันนี้พาลมมาเล่น เล่นไซไปไซมาเล่นดี มาครับโอ้ เท่เลยครับ เท่ นี่ทางเนี้ยครับไปที่นี่ครับ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับนี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ลมแห้งเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับก็จะมีสกีเล่นเป็น ย่างล่ะครับไม่คุณก็ได้ครับผม ไป นี่ครับ นี่จะเป็นน้ำแข็งด้วยพี่น้องเห็นบ่เขาเจ้านี่ครับ รองเท้าน้ำแข็งสกีเล่นกัน นี่ครับ น้ำแข็งอ้อยต่อยหมดครับเป็นทางเล่นเข้ามาครับผม นี่ครับผม ฟังทั้งบุญก็จะเป็น หมู่บ้านหนึ่งเด้อ ฟังทาง แม่น้ำนี่นะครับที่หน่อยจะเล่นกันครับ เท่เลยครับ สเก็ตน้ำแข็ง นี่ครับ สกีกันเดินไปนู่นครับผมไปทุกคนเลยครับนี่ แต่เล่นบ่เป็นผมยันเมือนลมครับพี่น้องทุกคนต้องหัดครับผมนี่เคยเล่น นี่ครับข้าเจ้า ไปครับพี่น้อง แตกแล้วพี่น้อง ครับผม เราก็ได้คล่องแล้วพี่น้อง อันนี้เขาก็เป็นที่เล่นของเด็กน้อยอีกครับ นี่ครับผม มันก็จะเป็นเล่นนี่นะครับ เป็นนะ เช่น คาดแข็งนะครับใช่ ตึ๊บหมดเลยพี่น้องเออ ตอนนี้เริ่มเข้ามาแล้วเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง น้ำแข็งเป็นน้ำ นี่ครับพี่น้อง แห้ง บ้านนอกแช่แข็งเป็นคิวคิวเท่านี้เนาะพี่น้อง เท้าหิมะ เท้าสเก็ต เท้า คนเลยไปในกับรุ่นน้องพี่น้องนะ อันนี้เป็นสนามเล่นฮอกกี้ นี่ครับ นี่พี่น้อง เริ่มหนาวแล้วก็จะที่นี่แล้วพี่น้อง แดดพี่น้องเอ้ย หาไป น้ำสองอย่างอาจจะคนลงเล่นน้ำจักนี่ ลงมาแช่น้ำนี่นะ เป็นที่เล่นของเจ้า เริ่มมาแล้วคนก็เริ่มแตก ไปแล้วครับ นิดหน่อยยังม่วนอยู่พี่น้อง เย็นเริ่มหนาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ เด็กๆกำลังสนุกกันอยู่ครับ ลูกผมบ่ได้มาดำใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่เด็กน้อยส่วนนึง ลูกผมวัยรุ่นแล้วครับ ว่าจะมาเล่น นี่เป็นไม้นี่เลย นี่ถนัดเลยครับ น้อย ของอะไรพี่น้องเหมือนกัน เด็กก็เริ่มสนุกกันแล้ว ม่วนแล้วเด็กหน่อย คุณใจ แต่ขี้มูกเกิดเลยพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องชมครับผม บรรยากาศหิมะที่สวยงามมาฝากพี่ตอนน้องเหมือนเดิมครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมติดต่อเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับพี่น้องมาถ่ายให้พี่น้องชมดูครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคือเก่าเหมือนเดิมด้วยพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขเท่านั้นเลยครับผม สวัสดีครับและสวัสดีครับ
เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง นำเด้อครับพี่น้อง